นี่ภาพนิ่งนะ
นี่เราสร้างนานยังครับ
2 ปีแล้วมันเสร็จ
อ๋อ2 ปีแล้ว
โยมก็จะเอางบมาให้แล้วไม่มา
ตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มัน6-7 หมื่นแล้วไง อยู่ในสองคน ลิงเล่นแตกหมดตรงเนี้ย ลิงมันขึ้นไปขยม
อ๋อเป็นกุฏินอนสองห้อง
สองห้องเล็กๆ2 คูณ 2นี่ไม่ใช่3 คูณ 2 เมตร
สองเมตร
สอบถามหลวงพ่อถึงการก่อสร้างกุฏิพระเนื่องจาก ยังไม่เสร็จเนี่ย มันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยม คือกุฏิเล็กหลังเนี่ย มีสองห้องพระจำพรรษาได้ สองรูป ทีนี้ว่าโยมจากกรุงเทพอ่ะเขาก็ ทีแรกเขาก็มีงบมา100,000สองห้อง แล้วเขาก็มาสร้างของเขาเอง สร้างไปได้สักประมาณ 50% แล้วก็เขาก็ทิ้งร้างไปไม่ได้มาเนี่ยประมาณปีกว่าแล้ว หลวงพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้ามันไม่เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็พระจำพรรษาไม่ได้เนี่ยมันก็จะผุพังซะหมด ก็อยากจะให้ ญาติโยมสาธุชน คนใจบุญ ทุกๆท่านเนี่ยที่ติดตามรายการนี้อยู่เนี่ย ช่วย เป็นสะพานบุญหรือว่าทำบุญเอง เป็นสะพานบุญก็ได้หรือว่าทำบุญเองก็ได้ช่วยกันบริจาคมา หลวงพ่อก็จะได้นำมาสร้าง
บูรณะ
บูรณะถาวรวัตถุที่ยังค้างอยู่หลังนี้เนี่ย ให้เสร็จ โดยเร็ว ทางสำนักสงฆ์พุทธนิมิตก็ ขออำนวยพร ให้ญาติโยมทุกคน พบแต่ความสุขความเจริญ ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ พร้อมด้วยปฏิภาณและธนสารสมบัติขอให้ยิ่งยืนนานทุกประการ ทุกท่านเทอญ